สวัสดีครับ อิทธิพรเครื่องรางมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้พิเศษมากเลยครับ จะได้นำ เครื่องรางมงคลนะครับ ประเภทมีดหมอแล้วก็มีดดาบ รวมถึง มีดที่เป็นทรงอีหวดยุคต้นๆเนี่ยมาให้ชมนะครับ แต่ละอย่างนี่ต้องบอกว่า สวยๆเด็ดๆทั้งนั้นเลย แล้วก็มีแค่อย่างละเล่มเท่านั้นที่ผมได้สะสมไว้ณตอนนี้นะครับ เริ่มกันที่ดาบก่อน จริงๆอยากให้เห็น เขาแบบ รายละเอียดเต็มๆมาก แต่ว่าด้วยความที่ขาตั้งกล้องมันไม่ได้สูง แล้วก็ถ่ายคนเดียวมันจะยากนะครับ ดาบเล่มนี้ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาวเขาจะอยู่ที่ 33 นิ้ว เฉพาะใบ 20 นิ้วได้ครับ จะเป็นเหล็กดำนะครับ สันใบหนาใหญ่มาก สภาพดี อายุหลักก็ประมาณ 90 กว่าปีอะครับ ฝีมือจะเป็น ช่างฉิมลายน่องสิง ช่างฉิมนี่ก็จะโด่งดังมากๆนะครับ ฝีมือของท่านเป็นที่เลื่องลือ เนี่ยครับ จะสวยๆอย่างนี้เลยครับ ช่างงานช่างฝีมือจะมีความสวยและมีความละเอียด ของลวดลาย แล้วก็รวมถึงการเข้าด้ามเข้าฝัก แล้วก็ตัวของใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดหรือใบดาบ ทุกสิ่งทุกอย่างอะครับ ทุกคนมันจะต้องดูเป็นมืออาชีพมากเลย จะต้องดูไม่เลอะเทอะไม่เละเทะนะครับคำว่าช่างฝีมือเนี่ย สุดยอดเลยครับเล่มนี้ สภาพดีมาก การเขารัดทองเหลือง ไม่มีโยกไม่มีคอนเลย ไม่มีเสียงกึกกึกนะครับ ไม่มี อย่างนั้นเลย เช็คสภาพให้เรียบร้อยหมดจด ฝักก็จะรัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตไว้นะครับ แล้วก็อยู่ครบทุกเส้นด้วย สวยมาก อยากให้ชมเต็มๆได้ เพราะว่าเขา สมบูรณ์จริงๆครับดาบเล่มนี้ อ่ะต่อมา อันนี้ก็จะเป็นมีดอีหวด อันนี้ก็จะเป็นยุคต้นๆนะครับ ประมาณ ความยาวประมาณ 29 นิ้ว ใบ 11 นิ้ว 29 นิ้ว เฉพาะไอ้ใบที่เป็นอีหวดเขาเนี่ย 11 นิ้วนะครับ นี่ก็ยุคต้นๆเหมือนกัน อันนี้ก็คนก็น่าจะรู้จักน้อย เพราะว่า วัตถุมงคล ยุคนี้เนี่ยมันมีความหลากหลาย แล้วก็ เขาจะมาในรูปแบบของสิ่งของเครื่องใช้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามีด เปิดป่านะ มีดเปิดป่า มีดเปิดดวงนะครับ นี่ก็จะทำมาจากไม้นะครับเนี่ยด้ามจับเป็นไม้ใบก็เป็นเหล็กดำทรงเคียวทรงอีหวด มีการตอกเหรียญเก่าๆไว้ด้วยกันเหล็กดำนะครับ แล้วก็มีรอยจานแล้วก็พร้อมการปิดทอง ไว้ด้วยตั้งแต่ ตรงโคนด้ามจนถึงปลายด้ามเลยนะครับ วิธีใช้งานก็คือจะใช้ถางหญ้า เส้นเล็กๆถางต้นไม้เส้นเล็กๆต้นเล็กๆนะครับ เพื่อเป็นการ เสริมเป็นความเป็นสิริมงคลนั่นเอง ก็จะประมาณว่าเป็นการ ให้ ดินตรงนั้นหรือที่ตรงนั้นเนี่ยเพาะปลูกอะไรก็ขึ้นนะครับ เป็นการ เสริมสร้างในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นการเปิดป่าเปิดดวงอะครับทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่า ได้มาจาก ชาวบ้านโดยตรงเลยครับ แล้วต่อมาก็ เก็บมากันเป็นรุ่นต่อรุ่นเนาะ ผ่านมือคนนั้นผ่านมือคนนี้จนได้มาอยู่ที่ผมเนี่ยครับ มันหายากมากจริงๆต่อมาอันนี้เป็นมีดซึ่งมีดเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วความยาวมาตรฐานมาก9นิ้ว ใบ5นิ้ว ด้ามงาฝักไม้2กษัตริย์นาคเงิน แล้วก็มีแปะตั้งเนี่ยผสมด้วย พอมีแปะตั้งผสมเราก็จะจำแนกได้ว่าจะเป็นยุคปลาย ยุคปลายก็ประมาณ80กว่าปีนะครับ ยุคกลาง90กว่าปียุคต้นหลักร้อยปีที่นำให้ดูนี่ก็จะ มีทั้ง เล่มนี้ที่เป็นยุคปลายดาบที่เป็นยุคกลางแล้วก็อีหัวที่เป็นยุคต้นเลยนะครับ ก็ลองสังเกตความเก่ากันดูได้ ลายหน้าเกี้ยวใบเหล็กขาวฝีมือ ช่างสอน เล่มนี้ก็สวยต้องบอกว่าเป็น เล่มที่ สวยที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ ข้างอุดสนิทมาก สองกษัตริย์นาคเงินยุคนี้นี่ก็จะเป็น ยุคที่นักสะสมเนี่ยนิยมเล่นเพราะว่ารูปแบบเขามันชัดเจน รูปแบบ ชัดเจนมีนาคมีเงินมีทอง นะครับ เป็น มันดูมงคลไปซะทุกอย่าง สองกษัตริย์สามกษัตริย์เล่มนี้เป็นสองกษัตริย์นะครับไม่ใช่สามกษัตริย์นะต้องเรียนให้ทราบก่อน คนก็เลยจะนิยมชมชอบกันนะครับ แต่ถ้าศึกษาให้ลึกจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่า วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีเยอะมาก ตั้งแต่มีดตั้งแต่ พระ สิ่งของเครื่องใช้ก็ปลุกเสกให้กับชาวบ้านนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระที่มีความเมตตามาก ชาวบ้านขออะไร อยากให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรท่านให้ได้ช่วยได้ท่านก็จะทำให้นะครับประมาณนี้แล้วกันนำมาให้ชมกัน 3 ชิ้น 3 เล่ม 3 อย่าง ชื่นชอบสนใจ เล่มไหนชิ้นไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับเนี่ยดาบสวยมากเลยคุ้มค่ามากเลยครับ ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมาก